สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตาม <laughs> ฮาที่เจียบป่วงวันนี้นะครับ กับทีมงานนะฮะทีมงานคุณภาพนะ พี่ใหญ่กับพี่รองนะ วันนี้นะฮะเรามาเยี่ยมชมนะอนุสาวรีย์ค่ายบางระจันนะฮะที่ <coughs> จังหวัด สิงห์บุรี
สิงห์บุรี
นะครับ ซึ่งนะฮะ พวกเรานะ3 4 5 6 7 8 9 10นะ เดินทางด้วยวีโก้นะความเร็วเครื่อง 2,500 นะ <laughs> ถามว่าเมาไหม เมาครับ แต่ว่าส่างแล้วนะตอนนี้ก็สติสัมปชัญญะก็เริ่มจะมาครบแล้วนะเดี๋ยวเรา
จะ
นะ
ขึ้นไป กราบไห
จะขึ้นไป
ว้สักการะ
นะ ครับ
วีรชน
กราบไหว้
นะครับผู้
อนุสาวรีย์
ครับ
นะฮะ
ของวีรชนคนกล้าบางระจันนะครับ
บางระจันในตำนานนะ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับ ติดตามนะฮะเรื่องราวในอดีตหรือว่าเรื่องราวในตำนานกับพวกเรา3คนได้นะ ไป ก็ตอนนี้นะฮะก็ เดินไปเรื่อยๆนะฮะถ่ายไปเรื่อยๆ นะชมบรรยากาศรอบด้านนะฮะ ของ อนุสาวรีย์
เราก็มาถึงเมืองสิงห์บุรีแล้วเราก็จะ
ค่ายบางระจัน นะพี่มีอะไรอยากจะฝากถึง เพื่อนๆชาวโลกออนไลน์ไหมฮะหรือมีคนเป็นล้านนะที่ยังไม่เคยมาที่นี้นะฮะ
ครับก็ถ้า
<laughs>
ได้แวะเวียนมาที่สิงห์บุรีนะครับ ก็อย่าลืมมาสักการะนะครับ บรรพบุรุษ ของ คนไทยของเรานะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับ เขาเสียเลือดเสียเนื้อยอมพลีชีพ
เพื่อที่จะรักษาไว้
เพื่อจะรักษาไว้นะครับ เพราะว่า แผ่นดินของเรานะครับ บรรพบุรุษของเรานะครับ ถ้ามีโอกาสก็ให้แวะเวียนมาสักการะนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่คนรุ่นหลังๆนะครับยังไงก็ เดี๋ยวเราจะตอนนี้เราก็ได้ นะครับ
พวงมาลัยฮะ
พวงมาลัย ธูปเทียนนะครับเพื่อว่า
แล้วก็ธูปเทียนนะเพื่อที่ไปสักการะนะฮะ
เราจะกราบไหว้สักการะนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบไหว้กัน
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวไปใกล้เดี๋ยวเดินไปโอเคครับคัด
ไทยคงอยู่ แดนทองของไทยมีใช่ศัตรู
เอาละครับแล้วเราก็นะ มาถึงที่นะ ฐาน นะหรือว่าทางขึ้น แบบใกล้ๆนะของ อนุสาวรีย์ ของวีรชนนะผู้กล้าแห่งบ้านบางระจันนะครับ ก็จะมีอยู่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ท่านหรือเท่าไหร่เดี๋ยวเรามานับดูใกล้กันครับ มีพวงมาลัย ร่วมสักการะนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้
ศึกบางระจันจำให้มั่นพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติสร้างไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ ชีวิต ยอมอุทิศพระชาติอับปาง เลือดไทยต้องมาไหลหลั่งพาทั่วพื้นแผ่นดินทอง